ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark3 Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับ พบกันนะครับเป็นประจำนะครับกับรายการรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันวันนี้ประจำเดือนใหม่เรียบร้อยนะครับเป็นการเปิดศักราชเดือนกุมภาที่สดใสเลยทีเดียวครับก่อนจะไปเริ่มครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเข้ามานะครับเป็นกำลังใจให้การทำช่องนะครับ สำหรับคนที่กดเข้ามาแล้วนะครับก็ไปอัปเดตพร้อมกันเลยครับวันนี้นะครับอาจจะเป็นข่าวนะเกี่ยวกับในส่วนของ ไอตัวภาษีนะครับการเก็บ ภาษีของหุ้นใช่ไหมในการซื้อขายหุ้นเนี่ยมีการเลื่อนนะครับเพราะว่า ในส่วนของกฤษฎีกานะครับที่เขายื่นเข้าไปเนี่ยยังไม่ได้รับการรองรับนั่นเองครับดังนั้นเนี่ย เขาก็เลยคาดการณ์ครับว่ากลางปีที่จะบอกว่าจะมีการเริ่มเก็บเนี่ยอาจจะไม่เป็นไปตามนั้นนะดังนั้นทำให้กลุ่ม ในกลุ่มของโบรกเกอร์หรือว่ากลุ่มการเงินดีดขึ้นมาค่อนข้างแรงครับโอ้โหมีหลายตัวเนี่ย selling กันเลยทีเดียว ก่อนจะไปดูตรงนั้นเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อนครับวันนี้นะครับตลาดบวกมา14จุดเลยนะเรียกว่าค่อนข้างเยอะมูลค่าการซื้อขายครับอยู่ที่ 63,000 ล้านสถาบันซื้อมาที่ 1,300 ตรงนี้แหละนะครับที่มีการซื้อเข้ามาเลยทำให้ดันเห็นไหมแค่สถาบันซื้อรอบเดียวดูสิราคาดันขึ้นมาเวอร์ ก่อนหน้านี้คุณขายไปเกือบหมด ตอนนี้คุณเพิ่งซื้อกลับเข้ามาแต่ว่าน้อยมากนะครับโบรกเกอร์ก็30ครับต่างประเทศวันนี้ขายครับแล้วก็ในประเทศวันนี้ขายเพราะว่าเกือบชนในแนวต้าน 1,700 นะเขามองตรงนี้ว่าเอ้ยมันอาจจะแพงไปไหมนะครับหรือว่ารอขายไปก่อนทำกำไรออกไปแล้วค่อยหาตัวใหม่เข้ามาเขาอาจจะมองภาพนี้ก็ได้นะครับก็ลองดูแล้วกันเนาะ โอเคทีนี้เรามาอัปเดตในส่วนของภาพตลาดเซ็ตสักนิดนึงนะครับ ภาพของตลาดเซ็ตครับก่อนหน้านี้เนี่ยม้ามองว่ามันน่าจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้ใช่ไหม แล้วมันก็ลงมาแต่ว่ามันไม่ถึงกรอบที่มาร์ควางไว้เพราะว่าม้าอาจจะมองภาพที่ลึกลงไปหน่อยเนาะแต่ในส่วนของม้าเนี่ยม้ายังมองภาพนี้อยู่ครับว่ามันควรที่จะย่อลงมาได้สุดตรงนี้แล้วค่อยกลับขึ้นไปทีหนึ่งเนี่ยสวยทรงนี้สวยเนาะเพราะว่าช่วงที่ย่อลงมาเนี่ยก็ได้มาหลายตัวเหมือนกันนะครับกับราคาที่ไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่านะแต่ทรงกราฟสวยครับดังนั้นเนี่ยภาพของตลาดครับม้ายังมองว่าสดใสนะเพราะว่าตัวเลขของ GDP นะครับมันก็อย่างที่บอกไปในสัปดาห์ก่อนว่ามันยังทรงๆสวิงสวิงเนาะตัวเลขการส่งออกมันก็จะมีบางกลุ่มที่เติบโตเนาะกลุ่มของ สัตว์เลี้ยงนะครับก็จะมีการโกรธขึ้นมาพอสมควรนะครับกลุ่มพวกยานยนต์นะครับไมโครชิปต่างๆพวกอิเล็กทรอนิกส์ก็กลับมาเนาะดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยมองว่าปีหน้านะครับปีนี้พูดผิดปีนี้คาดการณ์ว่ามันน่าจะเติบโตขึ้นไปได้ โอ้ยหลายหลายหลายแบงก์อ่ะคาดการ 1,740 1,780 คือมองไปตรงนู้นอ่ะ แต่สำหรับมาเนี่ย 1,714 ผ่านให้ได้ก่อน แบบนี้เนี่ยค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้ภาพของเซ็ต จะบอกเพื่อนๆว่าไม่ต้องกังวลครับ ยังสามารถเล่นแล้วก็ลุยกันได้เลย ทีนี้เราไปดูตัวหุ้นครับไปเฮียตัวนะ ตัวแรกครับตัวปตทเนาะหลายคนก็คงคิดแหละโอ้ ไม่มาสักทีเว้ยเอ้ยแต่มาว่ามันเป็นการย่อที่ค่อนข้างโอเคนะ32 บาท 32.5 เนี่ย เป็นจุดที่แบบโคตร play safe นะครับ แต่ว่าถ้ามันจะเปิด doji ถี่ขนาดนี้นะครับเพื่อนๆ ก็สามารถที่จะลองได้นะครับในการซื้อตัวปตท ตอนนี้ราคาปตทถือว่าค่อนข้างถูกมากครับ ถ้าเทียบกับกำไรก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเนาะ ในตัวธุรกิจเนี่ยยังถือว่าเติบโตใช้ได้ครับ แล้วก็ไปต่อได้อย่างไม่ยากเย็นเลยทีเดียว แบบนี้ปตทพร้อมลุยครับ ทีนี้มาดูในส่วนของงบที่เขาคาดการณ์หน่อยครับ เขาก็ประมาณการมาอยู่ที่ประมาณ 900 ใช่ปะเดี๋ยวเราดูซิว่าก่อนหน้านี้เป็นยังไงนะครับ ก็ จะเห็นว่าก่อนหน้านี้ก็ทรงๆอยู่ในหลักประมาณนี้แหละเนาะเนี่ยถ้าเทียบคาดการณ์กันนะ ก็คือประมาณการคิดว่าน่าจะเติบโตขึ้นกว่าใน quarter ที่ผ่านมาด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ราคาของตัวปตทเนี่ยขยับตัวขึ้นไปอีก นะครับ ดังนั้นภาพนี้ลุยครับ ไปต่อตัว DCC ครับ ตัว DCC เนี่ยก็ เรียกว่ายืนในกรอบบนนะครับ ก็มามองว่าตัวเนี้ยถ้าเพื่อนๆจะเล่นถึงเวลาแล้วครับที่น่าจะใช้ในการรับได้แล้ว เพราะว่าทรงนี้เป็นจุดที่พักฐานชัดเจนมากๆนะครับ แนวรับ ตัว DCC หรือว่า Dynasty นะครับอยู่ที่ 2.84 ครับ Stop Loss 2.72 แนวต้าน 3 บาทนั่นเองนะครับ ไปต่อตัว VGI ใครรับมาพร้อมกันยกมือหน่อยนะครับ 4.60 นะเนี่ยที่เราได้กันมานะ Stop Loss ก็ 3.4.38 ครับ แนวต้านก็มองไว้ที่ 5.34 นะครับไม่ได้ มองไกลเลยนะ มามองแค่ step นี้นะครับ จบตรงนี้ก็สามารถที่จะ take profit หรือว่าสามารถที่จะทำกำไรได้เลยนะครับสำหรับตัว VGI นะทรงนี้มันเป็นการพร้อมที่จะ breakout จริงๆแหละ จริงๆเห็นตั้งแต่ทรงนี้แล้วนะครับ ก็บอกไปตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วเนาะดังนั้นภาพนี้ลุยต่อครับ ตัวต่อมานี่ TPIPL นะครับ คนที่ถามมาเชื่อว่าน่าจะได้รับ น่าจะมีของกันแล้วเนาะเพราะว่าเราเฝ้ากันมาทรงนี้แหละ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้ายังทรงพักสวยเนี่ยน่าจะไปต่อได้ไม่ยากครับ ตัวนี้แนวรับ 1.83 ใครได้ก็เตรียม test แนวต้าน 1.95 ได้เลยครับผม ตัวต่อมา Triple I ครับ วันนี้มายืนในแนวรับ 14.6 นะครับ เรียกว่า ค่อนข้างเก๋กูดนะสำหรับตัวนี้ ตัว Triple I ครับ แนวรับตรงนี้ stop loss 13.6 เนาะแนวต้าน 16.9 ครับ ก็ลงมาย่อใครที่จะอยากวางแผนนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ของพวกคุณแล้วนะครับ ก็สามารถลุยแล้วก็วางแผนได้เลยนะครับสำหรับตัว Triple I นะ ตัว WICE ครับWICE เนี่ยถ้าจะให้โหดเนี่ยอย่างที่ม้าบอกย่อลงมาแบบนี้เราจะไม่เล่นใช่ปะแต่ ผิดไหม การย่อไปย่อบนเว้ยแนวรับ 11.8 ครับ stop loss 11.2 แนวต้านอยู่ที่ 13.7 ครับสำหรับตัวไว้ภาพนี้มาร์คเฝ้านะเพราะโลจิสติกนะครับตัวต่อไปครับตัว KAMART ครับแนวรับ 8.2 นะ stop loss อยู่ที่ 7 บาทครับแนวต้าน 9 บาท นะครับ KAMART ก็ยืนในทรงบนเดี๋ยว KAMART เนี่ยพรุ่งนี้มาจะเอาออกแล้วมาจะเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเป็นตัวไหนแล้วกันนะครับ ไปต่อตัว BRR นั่นเองนะครับตัว BR เนี่ยแนวรับ 7.8 ครับแล้วก็ stop loss อยู่ที่ 7.5 เนาะแนวต้านอยู่ที่ 9.4 ครับก็เป็นกรอบในทรงนี้เดี๋ยวรอมันย่อแน่สำหรับตัว BR นะครับไม่ต้องกังวลเนาะ ตัวต่อมา CRZ ครับแนวรับ อย่างที่มาบอกว่า เนี่ยถ้าคนที่ดูจาก time frame ย่อยที่บอกนะครับว่ามันควรที่จะวิ่งเห็นปะดูลักษณะการวิ่งของตัว CRZ ดีๆนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงปั๊บกลับมายืนทรงแล้วก็วิ่งอยู่ในกรอบที่เราวางไว้ไหมอยู่ใช่ปะพอมันอยู่อย่างนี้นะครับสิ่งเดียวที่เราจะวางแผนเลยก็น่าจะเป็นเรื่องของแนวรับแนวต้านที่เราคิดว่าเอ้ยมันน่าจะอยู่ในทรงนี้แหละเนาะแนวรับ 4.52 ครับ stop loss 4.32 แนวต้าน 4.86 ครับ ตัว SABUY นะครับก็แนวรับ 13 บาทครับ stop loss 11.9 แนวต้าน 14.4 นั่นเองสำหรับตัว SABUY ครับ ตัว STARK STARK เนี่ยน่าสนและนะครับกรอบนี้น่าสนและ STARK ครับถ้า 2.92 เราไม่ได้นะครับก็สามารถใช้ในโซน 3 บาทในการรับตัว STARK ได้นะครับทรง STARK เนี่ยก็ยังที่จะเล่นได้เนาะเพราะว่าพวกสายเคเบิลหรือว่าพวกสายต่างๆสายไฟต่างๆเนี่ยตัว STARK ก็ยังตอบโจทย์ได้ดีนะครับในส่วน backlog การผลิต presale ก็ค่อนข้างสวยงามครับไปต่อตัว SCN ครับแนวรับ 2.12 อันนี้ต้องกังวลนิดหน่อยครับเพราะว่า ในแนวรับมันต่ำกว่าปกตินะครับอาจจะมีการพักฐานเนาะดังนั้นเนี่ย stop loss 2.0 เอาไว้รอเฝ้าว่าจะหลุดไหมแต่ถ้าไม่หลุดและยืนทรง 2.6 แล้วกลับขึ้นไปได้ภาพนี้ 2.12 ก็เป็นแนวรับได้ครับแนวต้าน 2.38 นั่นเอง ตัวต่อมา KCC ครับแนวรับ 7.25 stop loss อยู่ที่ 6.65 แนวต้าน 8.20 ครับสำหรับ KCC ตัวต่อมา TACC ครับ วันนี้ตัว CPO ร่วงนะแต่ตัว TACC ยังอยู่เว้ยแนวรับ 6.20 ครับ stop loss 5.9 แนวต้าน 6.8 นั่นเองนะสำหรับ TACC ครับ volume หายไปเยอะเยอะ ตัวต่อมา XO ครับยืนในแนวรับแล้วเพื่อนๆ 13.5 ครับ stop loss 12.7 แนวต้าน 14.9 เอาเข้า favorite ครับ ตัวต่อมา PSG นะครับตัวนี้ย่อลงมาอย่างที่มาบอกมันน่าจะแรงใช่ปะเกือบดันไม่แรงอย่างที่คิดเว้ย แนวรับ 1.23 ครับ stop loss 1.15 แนวต้าน 1.41 นะครับสำหรับ PSG ตัวต่อมา AKP นั่นเอง AKP ไม่ต้องไล่ครับเพื่อนๆ ไม่ต้องไล่เนาะปล่อยเข้าไปแนวรับ 2.28 นะครับใครที่จะรับเอาไว้ตรงนี้เท่านั้น stop loss 2.20 แนวต้าน 2.74 ครับถ้าเรารับในโซนนี้เราเจ็บไม่หนักแต่ถ้าเรามาไล่ราคาเราอาจจะไม่เหลืออะไรนะตัวต่อมา GSC ครับแนวรับ 2.38 ตรงนี้แหละเนาะ stop loss อยู่ที่ 1.82 แนวต้านก็ 3.10 ครับสำหรับตัว GSC นั่นเองเนาะโอ้ตัวนี้ รอให้ sideway ไปอีกสักแป๊บหนึ่งถ้ายัง sideway ได้อยู่ทรงนี้นะรับได้เลยนะครับสำหรับ GSC ตัวต่อไปครับ SPVI นะครับแนวรับ 5.55 ครับ Stop Loss 5.25 แนวต้าน 6.60 สำหรับตัวนี้ก็ถ้ามันเด้งทะลุแล้วยืนเป็นแท่งเขียว เพื่อนๆก็วางแผนรับได้เลยครับแต่ถ้ามันร่วงลงมาเป็นแท่งแดงหรือว่าปิดเป็นแท่งแดงแบบนี้ปล่อยไปก่อนเนาะอย่าเพิ่งไป take action อะไรครับ ไปต่อ ICN แนวรับ 3.84 ครับ Stop Loss 3.72 แนวต้าน 4.22 นะครับสำหรับ ICN นะ ตัวต่อมาตัว Mac นะครับหรือว่า Mac Group นั่นเอง ตัวนี้แนวรับอยู่ที่ 11.4 ครับ Stop Loss 10.7 แนวต้าน 12.6 นะครับ ตัวต่อมาตัว NER โอ้โห NER นี่เรียกว่าทิ้งนะครับเพื่อนๆ เรียกว่าทิ้ง ตัว NER มีข้อดีอย่างหนึ่งครับ ข้อดีของตัว NER เนี่ยคือยังไม่หลุด stop loss แต่ข้อเสียคือเสียทรงนะครับ เสียทรงจากแนวรับที่เคยรับไว้ ดังนั้นเดี๋ยวรอภาพ NER ครับว่า NER จะยืนใน stop loss ได้ไหม ถ้ายืนได้เพื่อนๆก็ลองรับในโซนกรอบใกล้ๆ stop loss ก็ยังได้นะ ในกรอบทรงประมาณตรงเนี้ย เนี่ยตรงกรอบเนี้ย ก็ยังสามารถรับได้นะครับ ก็หลุดก็ cut แค่นั้นเอง แต่ถ้ายังยืนได้ครับ แนวรับ 6.6.45 เนี่ยใช้ได้นะครับ แล้วก็ stop loss ใช้ 6.20 แนวต้าน 7 บาทครับตัว NER ครับ ใครที่ยังไม่ขายนะก็ขายไปเถอะครับ ตัวต่อไป POLY ครับ แนวรับ 12.8 ครับ stop loss 11.8 11.1 แล้วก็แนวต้าน 16.7 นะครับสำหรับตัว Polynet ตัวสุดท้ายครับก็จะเป็นตัว t y r u b l e นะครับ แนวรับเป๊ะเลยนะครับ 2.08 เนาะ stop loss 2.02 แนวต้าน 2.30 ครับ เล่นไม่ยากก็เล่นเรื่อยๆ นั่นเองนะ โอเค ครบถ้วนนะครับ แต่ถามว่าตัวที่จะแบบ เฝ้าเนยก็มีตัวปตทนี่แหละ VGI เนี่ยรอขายนะครับ TPIPL รอขาย ตัวนี้ครับ ตัว Triple I เนี่ยมาเฝ้าแน่ ไว้เฝ้า นะครับ ทรงสวยมาก แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ย CRZ ตัวนี้เฝ้าครับ STARK นะครับXO นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของ POLY เนาะ แล้วก็ตัว t y l a b l e นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่จะเฝ้าเนาะ โอเค วันนี้ไม่มีคำถามสำหรับคนที่พิมพ์เข้ามานะครับ ใช่ไหม หรือว่าพลาด เดี๋ยวไปดูซิ ไปดูคอมเมนต์หน่อย มีไหม อุ้ยมี นะครับ ถาม TKN กับ TU นะครับ แต่จริงๆตอบไปแล้วแหละว่าทรงเป็นยังไง แต่ว่าอาจจะมาดูทรงกราฟให้สักนิดนึงเนาะว่ากราฟ TKN ตัวเถ้าแก่น้อยเป็นยังไงนะครับ ตัวเถ้าแก่น้อยครับ แนวรับเนี่ย mark ให้ไว้ที่ 11 บาทนะครับ stop loss อยู่ที่ 10 บาท แนวต้าน 13 บาท เห็นปะมันก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบนี้ครับเพื่อนๆ แสดงว่าภาพนี้ค่อนข้างชัดเจนเนาะ แนวโน้มของตัวเถ้าแก่น้อยถือว่าค่อนข้างดีนะ เป็นกราฟที่เปิดกระโดดขึ้นไปแล้วยืนได้จริงๆนะครับ ดังนั้นตัวนี้พิสูจน์แล้วว่ามีสิทธิ์จะไปต่อครับ แนวโน้มดี ไปต่อตัว TU ครับ TU เนี่ยต้องบอกว่าตัวส่งออกตัวทูน่าไม่ค่อยดีอย่างที่คิดนะครับ ดังนั้นตัว TU เนี่ยแนวโน้มเป็นขาลงครับ เป็นขาลงเลยเนาะ ตอนนี้ TU ครับ แนวรับที่มาวางไว้เนี่ยก็คือ 16.1 ตรงนี้ ฟับนะครับ stop loss อยู่ที่ 15.4 แนวต้าน 17.8 ครับ แต่พอมันเป็นขาลงอ่ะมันซึมต่อไง ดังนั้นเนี่ยรอประกาศงบในช่วงนี้ดีกว่า 39 ล้านในการคาดการณ์อุ้ยลดลงมาเยอะเลยอ่ะ เฮ้ยลองต้องกังวลนิดนึงนะ ราคาที่เขาประมาณการกันไว้นะครับ มันไม่ได้เติบโตอย่างที่คิดไว้เนาะดังนั้นต้องระมัดระวังครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ตามติดกันอย่างต่อเนื่องนะ ถือว่าคุณคือแฟนพันธุ์แท้นั่นเองครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เข้ามาครับ แล้วจะไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ จากช่อง Mark3 Channel แน่นอนครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ